ฮัลโหล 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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับ เกมถังซานอีกแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับ สำหรับหลายๆคนนะครับ ก็ได้ เล่นมาสักพักนะครับ แต่ว่า บางคนก็เลิกเล่นไปนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุผลหลักๆนะครับ ก็คือบางคนก็ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ บางคนก็ไม่มีตัวที่จะเล่นนะครับ เล่นแบบ ค่อนข้างที่จะไปได้ช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้พูดถึงสายฟรีนะครับ สายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วก็เป็นสาย เติมน้อยนะครับ ก็คือจะเติมแค่อันนี้นะ บัตรโบนัสนะครับ หรือจะเป็นเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Valor Pass นั่นเองนะครับ คล้ายๆ Valor Pass ใน ROV PUBG อะไรประมาณนี้ครับ Season Pass อะไรพวกนี้ <coughs> ก็จะเติมเดือนละประมาณ 300 มั้ง 300 นิดๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับสายเติมน้อยเนาะ ส่วนอันอื่นผมไม่ได้เติมนะครับ ไม่เติมอะไรเลย พวกซื้อแพ็คอะไรต่างๆ อะไรพวกเนี้ย ไม่เคยเติมนะครับ จะเติมแค่บัตรโบนัสเนาะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เล่น ผ่านด่านให้ดูนะครับ ก็คือหลายๆคนนะครับ ไม่มีตัวที่จะผ่านด่าน แล้วก็แบบบางคนก็มีนะครับ แต่ว่ามันผ่านแบบ นานมากอะครับ ก็คือไม่มีตัวแบบ เขาเรียกยังไงอะ ผ่านด่านแบบ ไม่ชิวๆอะ เขาเรียกอะไรไง เขาเรียกว่าผ่านแบบ ยากหน่อยอะไรเงี้ย แต่ผ่านนะ ส่วนวันนี้นะครับ หลายๆคนที่ผมไปถามมานะว่าทำไมเลิกเล่นอะไรเงี้ยครับ <coughs> บางคนเขาไม่มีตัวละครที่เขาต้องการนะ อย่างเช่น ถังซานอาวุธลับนะครับ บางคน <coughs> สุ่มการันตี ตู้ถังลับนะครับ ได้เป็น เทียบเชิญยมบาลเนาะ เทียบเชิญยมบาลนะครับ ได้เทียบเชิญยมบาล ก็เลย เลิกเล่นไปนะครับสายฟรีนะครับกว่าจะเก็บตั๋วได้อะไรได้นะครับ บางคนเขาก็ ไม่มีตัวละคร
石落深涧
หลักๆนะครับก็คือ
上超不多
ตัวที่เขาเรียกยังไงตัว
鬼见愁。
จัดทีมผ่านด่านนะครับ ตัวยืนพื้นนะครับก็คือ ที่ผมจัดเอาไว้เนาะประมาณ6ตัว ข้างบนนี้นะ มีถังซานอาวุธลับนะครับ แต่ต้องมีพายุเข็มดอกสาลี่นะ แล้วก็หลงหลงมารสูรนะครับ ส่วนตัวควบคุมเอาตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีจูจูชิงนะครับอันนี้คือต้องมีนะ โอเค จริงๆผมว่ามันก็ ดีนะแต่บางคนก็ทำดาวไม่ค่อยได้เนาะ ทำดาวไม่ค่อยได้ก็ ไม่อยากเล่นทำดาวยากดาวไม่ขึ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูว่า พอมีตัวเหล่านี้แล้วมันจะง่ายจริงๆหรอหรืออะไรยังไงนะครับจริงๆผมก็ ไม่มั่นใจนะความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ ว่า มันเกี่ยวกันหรอทำไมต้องมี จูจูชิงแล้วก็พายุเข็มดอกสาลี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยว วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูว่ามัน จริงๆผมว่ามันก็มีส่วนนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองไปด่าน ปกติเนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์นะ เลเวล56ก็จะเจอด่านพวกนี้เนาะ กดสู้ไปเลยนะครับ เนี่ยครับ หลงหลง buff ให้จูจูชิง จูชิง buff ให้ตัวเองเนาะ แล้วก็มารสูรเพิ่มเกรดครับ แล้วก็ <coughs> buff ให้จูจูชิงอีกทีนึงนะเสียงแล้วก็จูจูชิง บางคนก็ไม่รู้ว่าเขารู้กันหรือเปล่านะครับ ปกติ เราจะยิงตัวที่เลือดเยอะที่สุดนะครับมันจะได้เป็นยิงแบบโจมตีหมู่ทั้งหมดนะครับผมก็จะยิงไปที่ เจ้าอูจีนะครับนี่ ตัวกลางครับเนี่ยครับหายหมดเลย แป๊บเดียวผ่านนะครับบางคนก็เล่นแบบ ไม่ใช่ว่ามันจะผ่านไม่ได้นะแต่คือ บางคนเขาอยากได้เร็วอ่ะคือไม่อยากเสียเวลามาเล่น <laughs> มาเล่นอ่ะกว่าจะผ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีแบบตัว จูจูชิงแล้วก็พายุเข็มดอกสาลี่นะครับมันก็จะผ่านง่ายอย่างนี้แหละ บางคนไม่มีนะครับก็เลย
流转吧，
หงุดหงิดไม่อยากเล่น <laughs> เลิกเล่นไปนะครับ
七彩芳华。幽冥会找到你的弱点。
นี่นะครับ เพิ่มเกรดเหมือนเดิม
你的影子已经背叛了你。
เล่นง่ายมากครับ ก็คือแบบ วนไปอะครับ เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมอะเหมือนเดิม <coughs> บัฟเหมือนเดิมตัวเดิมอะไรเดิมหมดเลย นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับผ่านแล้ว เดี๋ยวไปดูด่านยากเย็นนะ อันนี้ ได้ตั๋วมา1ใบนะ มาดูด่านยากเย็นนะครับ อันนี้ผมยังไม่ผ่านนะ โอเคไป ไปครับ เอาค้างเฉย อ๋อมันมาช้านะ โดน โอ้โห ทีมเขาเร็วมากเลยนะครับ อันนี้เป็น บอทนะ ไม่ใช่ PVP นะ ทีมเขาเร็วมากเลยอะ
机关不进，不敌不。
อย่างนี้ไม่รอดครับ เนี่ยครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่า ต่อให้มีทีม ต่อให้มีทีมแบบนี้ก็ ถ้าเจอทีมเร็วมันก็ไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือแบบ ยากเหมือนกันนะ แต่ มันยังมีอีก <coughs> เคล็ดลับอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านใช่ไหม จะเป็นมารอสูรนะครับ ใช้ย้อนเวลานะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ แต่มารอสูรต้องตายคนสุดท้ายนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้เรากดออกไปเลยเนาะ แล้วเราก็เริ่มใหม่ครับ สู้ใหม่ มารอสูรต้องตายคนสุดท้ายครับ ถึงจะย้อนเวลาได้ มารอสูรตายอีกแล้วอะ ผมว่าต้องจัดทีมใหม่ ต้องจัดทีมใหม่ครับ เอาถังซานมาดีกว่า ถังซานแทน มูลิน่า เดี๋ยวไปใส่วงแหวนก่อน
石落山界。
一笑倾。
ถอดออกให้หมดนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะ
小五。
ป่วยนะครับ ยังไม่หายเลย อันนี้แหวนอะไรอะ1 2 1 2 โอเค ได้แล้วครับ เพิ่มทักษะ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ ว่าจะผ่านไหม จริงๆ ถ้าเกิดว่าอยากให้ มารอสูรตายที่หลังเราสามารถปรับ แต้มได้นะครับ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ทำไมมันโหดจังอะ <laughs> ไม่ไหวนะเนี่ยแบบเนี้ย โหดเกินไปไหมอะครับ ไม่ผ่านนะครับ ผมว่าไม่ผ่าน ต้องไปปรับ เขาเรียกอะไร ปรับแต้มใหม่ เนี่ยครับ มารอสูรไม่ตายนะ โอ้โห ตายคนที่3 ไม่ไหวครับ ยังไงก็ไม่ไหว เอาใหม่อีกรอบ เดี๋ยวมาดูมารอสูรต้องตายคนสุดท้ายนะครับ ลงหลง ไม่ตายนะครับ เพิ่มเกรดเลยครับจังหวะนี้
你的影子已经背叛了你。
在利爪中碎裂吧！
ลองดู ไม่รู้ว่ามารอสูรจะยังรอดไหม
暴雨梨花阵。
โอเค โอ้โห มันตีมารอสูรก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ วนไปเรื่อยครับ วนไปเรื่อย จนกว่าจะผ่านนะ เราอาจจะไม่ต้องแบบไปจัดทีมใหม่ก็ได้ครับ ลงๆครับ โอเค โอเค ถังซานตาย โอเคนะครับ นี่ครับ ย้อนเวลาแล้วครับ เป็นไงครับ มาแล้ว เราเพิ่มเกรดครับ
你逃得掉吗？
คราวนี้ทีมเราได้เล่นแล้วนะ บัฟให้จูจูชิงครับ
祈祷真言，必胜！
จูชิง บัฟให้ตัวเอง
幽冥会找到你的弱点。
โอเค บัฟให้จูจูชิงอีกทีหนึ่งนะครับ
雨燕正在翱翔。
แล้วก็เลือกยิง ตัวที่เลือดเยอะที่สุดนะครับ น่าจะเป็นตัว เคอร์หลุนปะ ตัวที่ยืนตรงกลางถือหอก โอเค เดี๋ยวลองยิงดูนะ นี่ครับ ทีเดียวหายครับ โอเค แค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ต้อง จัดทีมใหม่เนาะ บางทีนะครับ ก็ไม่ต้องจัดทีมใหม่ เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มารอสูร ใช้ ย้อนเวลาได้นะครับ แค่นี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ บางคนก็มีตัวแล้วนะครับ มีตัวจูจูชิงหรือตัว
石落山涧
ซับอีกตัวหนึ่งแต่ไม่มีมานาศูนย์นะครับ ก็ย้อนเวลาไม่ได้เนาะ แต่ผมว่า น่าจะมีอะครับ น่าจะมีกันทุกคนละ มานาศูนย์ก็ เรทการสุ่มก็ออกง่ายอยู่นะ ส่วนตัวที่ออกยากที่สุดในนี้ก็จะมี แค่หลงหลง กับพายุเข็มดอกสาลี่แค่นี้นะครับ จูยูชิงอีกตัวหนึ่ง แต่บางคนนะครับ มีหมดทุกอย่างไม่มีจูจูชิง มีหมดทุกอย่างแต่ไม่มีพายุเข็มดอกสาลี่ ก็เลย เป็นเหตุผลที่ เลิกเล่นไปนั่นเองนะครับ ถ้าใจไม่รักจริงก็อยู่ไม่ได้นะ ส่วนตัวผมเองโชคดีมากครับที่เปิด ตู้ ถังซานอาวุธลับนะครับ เปิดแค่ 30 ใบก็ได้พายุเข็มดอกสาลี่มาแล้วนะครับ ไม่งั้นผมก็ไม่น่าจะรอดมา <laughs> ถึงตอนนี้นะ เดี๋ยวรอ ในแพท ต่อไปนะครับ ถังเฉิน ถ้าไม่ได้ถังเฉินก็ น่าจะขอลาก่อนนะ <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ถามว่าชอบเล่นไหมครับ ชอบเล่นอยู่นะครับ ชอบ ค่อนข้างที่จะชอบมากครับ ปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเล่นแบบเกมพวกนี้นะ เขาเรียกเป็นแนวอะไรอะ MMORPG อะไรสักอย่าง ประมาณนี้นะครับ ปกติก็ไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้นะ เป็นครั้งแรกเลยแหละที่เล่น เพราะว่าไปดูอนิเมะเขามานะครับ เห็นอนิเมะเขาแบบ สนุกดีนะครับ ก็เลยแบบมีเกมออกมาก็อยากลองเล่นดูนะ คลิปน่าจะยาวเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปผ่านด่านหอคอยให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวประมาณนี้เนาะ พวกผ่านพวกหอคอยอะไรพวกนี้ก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปหอคอยอันหนึ่งนะ แล้วก็น่าจะต้องปิดคลิปละ น่าจะยาวเกินไป ส่วน <coughs> คนที่ไม่มีก็ ตัวที่พูดถึงนะครับ ก็ เหตุผลที่เขาเลิกเล่นนะ บางคน อยากได้กระดูกวิญญาณจาก ในด่านนี้นะ
七宝真言，
คือเล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
必胜！
บัฟให้ตัวเองนะ
幽冥附体。
มาดูว่ามันจะผ่านไหม
除了认输，无选。
在利爪中碎裂吧！
โอเค มารอสูรเพิ่มเกรด
魍魉。
อันนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าจูชิงเราโดนจับอยู่
起风！
ไม่รอดครับ เรียบร้อย
七宝之玉。
ในนี้น่าจะเป็น มู่ไปหรือเปล่าที่เลือดเยอะกว่าเพื่อน จับมู่ไปไว้ก่อนเลยครับ เรียบร้อย ยิงถังซานด้วย
生命凝结之护。
ไม่แน่ใจจะผ่านหรือเปล่า
哎。
จูชิงเรามาแล้วนะครับ มู่ไปหรือเปล่านะ ไม่มู่ไปก็ปู่กระบี่อะครับ เสี่ยงเอาละกัน สังเกตดีๆน่าจะเป็นปู่กระบี่แล้วกันนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ มาละศูนย์
我已经背叛了你。
ถังซานนะครับ มู่ไปโดนจับเนาะ โอเค ยิงเลยครับ
机关不尽。
เรียบร้อยครับ ผ่านแล้ว ประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับ ผ่านแล้ว ได้กระดูกมาแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มาเล่นให้ดูว่าคือบางที บางคนที่เขาเลิกเล่นนะครับ น้องๆในกิลด์นะครับ คือ บางคนเขาเลิกเล่นเลยครับ เขาบอกว่า ไม่มีพายุเข็มดอกสาลี่ครับพี่ ไม่มีจูยูชิงครับ ผ่านด่าน ยากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย บางคนเขาก็ ผ่านด่านได้ง่ายอยู่นะ แต่ว่า เขาก็อยากมีอ่ะ เห็นคนอื่นมีเขา ก็อยากมีด้วยอะไรเงี้ย พอไม่มีแล้วมันก็จะรู้สึกนอยๆยังไง <laughs> ก็เลยแบบ เลิกเล่นไปนะครับ หลายคนมากนะครับ น้องๆ บางคนเติมแบบ หาพายุเข็มดอกสาลี่นะ หมดไปหลักพันอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่ได้ หลักพันนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ก็เลิกเล่นไปนะครับ ส่วนตัวผมก็ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอ คลิปต่อไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ยังไงก็อย่าลืมฝาก ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ อาจจะ ช้าไปหน่อยหรือคอนเทนต์ไม่ค่อย น่าชื่นชม <laughs> น่าดูอะไรก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ